สวัสดีครับใครที่ติดตามช่องกอบควายงามร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้ผมมาเปิดควายแบ่งหนาคอกนะครับพี่น้อง เป็น แม่ลูก3ตัวนะครับ สิมาถามข้อมูลนำแฟนผมนะครับ ว่าควายตัวนี้สูงเท่าไหร่ลูกพ่อไหนนะครับ พี่น้อง ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับควายตัวนี้สูงเท่าไหร่เนาะครับ
สูง144จ้า
สูง144บวกลบนะครับเนาะ
จ้า
เป็นลูกสาวพอได้ครับกินนมมื้อนี้ครับ
ลูกสาวสร้างอุดรเดือนหนึ่งจ้า
ลูกสาวสร้างอุดรในเดือนหนึ่งเด้อครับพี่น้องสูง144บวกลบนะครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้องลูกกำลังกินนมอยู่เด้อพี่น้องลูกได้จักเดือนแล้วครับ
เดือนหนึ่งจ้า
ลูกได้เดือนหนึ่งนะครับพี่น้องโอ้ซื้อ2ได้3มันบ่ครับ
จ้าที่สองในสามค่ะ
อันนั้นก็ลูกสาวกันนะครับเนาะ
จ้าลูกสาว
อ๋อครับนี่ครับมึงนะครับ ความสูง144บวกลบนะครับ นี่แหละครับกล้วยครับ งามเด้อครับพี่น้อง ใหญ่นะครับสูง144บวกลบครับซื้อ2ได้3เด้อครับพี่น้องโอ้นี่ครับลูกสาวตัวหนึ่งครับ เป็นเปิด3ตัวนะครับเนาะ เปิดในราคาเท่าไหร่เนาะครับนี่ครับ
เปิดไว้165,000ค่ะ
เปิดไป165,000ต่อรองไหนนาะครับเนาะ
เปิดรอบไหนค่ะ
โอ้ครับใครสนจิตสนใจก็โทรสอบถามมาเลยนะครับ 0832593327นะพี่น้องเพิ่นเปิด3ตัว3หัวใจครับ165,000เนาะครับพี่น้องความสูงแม่144บวกเนาะครับโอ้พี่น้องเอ้ยตากระแต้มแก้มกระตั้มโอ้บักเผาใหญ่นะครับพี่น้อง เล็บคืองามนะครับเล็บบักเผาใหญ่นะครับ นี่นะครับพี่น้องใครกำลังหาควายไปพัฒนาความสูงนะครับกับลูกสาวสร้างอุดรกับตัวหนึ่งเป็นลูกสาวบ้านๆนะครับเนาะมันบ่ครับ
ค่ะ
สนจิตสนใจโทรสอบถามเลยนะครับพี่น้อง 0832593327 นะครับพี่น้องนี่แหละครับควายอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซื้อ3ได้2ซื้อ2ได้ซื้อ3ตัวนะครับ มันเปิดด้วย3ตัวนะพี่น้องราคาในกระซ่าเกษตรกรนะครับพี่น้อง เปิดแบง3ตัวครับ3หัวใจราคา110,000 165,000 บาทนะครับนี่แหละครับกล้วยครับ3ตัวครับพี่น้อง งามๆเลยครับใครกำลังหากล้วยไปพัฒนานะครับ ครับมาชมโคมที่2ของเพิ่นต่อเลยนะครับนี่ครับเพิ่นเปิด2โคมเด้อพี่น้อง ซื้อ2ได้หาหัวใจเด้อพี่น้องนี่ครับเหมารวมเลยก็ได้นะครับพี่น้อง ครับมาชมมาถามมันนะครับว่าโคมที่2นี่เพิ่นเปิดร้านไหนเนาะครับเป็นลูกพ่อใดท้องพ่อใดนะครับพี่น้อง ครับนี่ครับโคมที่2เป็นพ่อแม่เพิ่นผสมตัวใดไปเนาะครับ
เก้าเจริญจ้า
ได้จักเดือนแล้วเนาะครับ
5 เดือนค่ะ
โอ้เป็นลูก เป็นลูกพ่อใดครับกำลังคืองามนะครับตัวนี้ครับ
ลูกโยมมงคลจ้า7 เดือนจ้า
ลูก 6มงคลได้7 เดือนแม่ท้อง5 เดือนเนาะครับพี่น้องมันบ่ครับ โอ้พี่น้องตัวนี้งามเด้อพี่น้องสูงเท่าไหร่เนาะครับ
แม่สูง140จ้า
แม่สูง140เนาะครับเนาะนี่แหละครับไผกำลังหาโคไปพัฒนาสายพันธุ์เนาะครับ งามนะครับตัวนี้ครับ อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะพี่น้องเขาขั้นซ้อนเปิดกว้างสวยนะครับบักเผาใหญ่ๆเลยครับพี่น้องเล็บนะครับพี่น้องแข้งขาใหญ่ๆครับนี่ครับเปิดไว้ราคาเท่าไหร่เนาะครับนี่ครับ
150,000ค่ะ
เฮ้ยพี่น้องเพิ่นเปิดไป150,000เนาะครับพี่น้อง ซื้อสองได้สามเด้อพี่น้องตัวนี้ครับเปิดไป150,000มานะครับพี่น้อง สนจิตสนใจโทรสอบถามมาได้เด้อครับ 0832593327เด้อครับพี่น้องลูกกินหญ้าอยู่ครับ นี่แหละครับลูกสาวยกมงคลนะครับพี่น้อง7 เดือนนะครับพี่น้องแม่ท้องเก่าเจริญนะครับ โอ้ตัวนี้เป็นตะสือเด้อพี่น้องเพิ่นเปิดไว้150,000นะครับพี่น้องต่อรองได้อีกต่างหากแม่สูง140บวกลบนะครับพี่น้องโอ้ซื้อสองได้สามครับพี่น้อง ใครกำลังหาคู่ไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับพี่น้องสนจิตสนใจโทรสอบถาม ช่องกอบกล้วยงามร้อยเอ็ดได้เด้อครับ 0832593327ครับพี่น้องโอ้งามครับแม่ก็ยืนงามเด้อครับพี่น้องคนจุงก็สวยเอาจุงยางเพิ่นเบิ่งนะครับบัดนี้มันยืนยางงามยางเหยียบห้อยเก่าคือผู้เฒ่าว่าบ่ครับ นี่แหละครับกล้วยโอ้ยางเหยียบห้อยเก่างามเด้อพี่น้องนี่แหละครับกล้วย สวยนะครับตัวนี้ครับใครกำลังหากล้วยไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับทองก็พอเก่าเจริญได้หาเดียวนะครับบวกลูกสาวยกมงคลอีกตัวหนึ่งนะครับซื้อ2ได้3กับพี่น้องเปิดไปที่150,000มานะครับพี่น้องผมว่าราคานี่มันกับพ่อฟังเลยครับพี่น้องซื้อ2ได้3นะครับแม่สูง140บวกลบนะครับโอ้งามเด้อพี่น้องสนจิตสนใจโทรสอบถามช่องกอบกล้วยงามร้อยเอ็ดได้เด้อครับพี่น้อง 0832593327ได้ครับนี่แหละครับกล้วยครับ โอ้งามครับตัวนี้งามครับพี่น้อง หลังปลาบูข้อปลาเข็งเด้อพี่น้องขาตำเลียงยังน้อยเด้อครับลูกหีดนมอยู่เด้อครับ ฝากกดติดตามช่องกอบกล้วยงามร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องผมสีหากล้วยงามๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านี่แหละครับ พ่อได้เป็นกำลังใจผมนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ